สถานที่ใหม่ นี่ใกล้บ้านเลยอะ ถ้ามาจากอันเนี้ยเดี๋ยวนะ ถนนนี้ หนองจอก แต่ถ้าวิ่งกลับไปถนนโน้น นี่อบต.ลำไทร นี่ออกไปลำลูกกา นี่โรงพยาบาลลำลูกกาจะมองเห็นอยู่ด้วยไปตรงนี้ วันนี้เขาเปิดใหม่ food court เหมือนจะเป็นตลาด เราต้องมาดูเนี่ยสามีเขาชอบ เนี่ยเห็นนะ เดี๋ยวว่าไป โอเคอยู่เด้ นี่ เดี๋ยวให้ โอ้ยเหมือนอตก.เลยอะ โอ้โหเสียงโป้งชึ่งมาก แอบถ่าย เลยอะ ร้านอาหารน่ากินมาก เราต้องเก็บเราต้องช่วยดูนั่ง มีตุ๊กตาด้วย หยอดไหม นึกถึงวัยเยาว์ จับไม่เคยได้ หมดเป็นพันมีลานข้างนอกด้วย บรรยากาศดีเห็นยัง สามีเขาพามา เปิดใหม่
กินเล่น
เอา
ขอ8 เซียน
เห็นไหมแพ้ แพ้ซาลาเปาคนนี้ อันนี้อะไรอะขนมจีนซาลาเปาสูตรภัตตาคารด้วยน่ากินสะอาดสะอ้านมาก อยากจะกินแปดเซียนน้องก็บอกว่าไม่ขอไม่ขายให้เพราะว่านึ่งเละไปไม่ให้กินโอ้น่ารักอ่ะ
ซาลาเปาก็ได้ครับ หมูสับไข่เค็ม 2 ลูกก็ไม่เคยทานไม่รู้หรอกครับ
เนี่ยถามเนาะจะถามคนขายทำไมเห็นนะเราไม่ควรถามคนขายเพราะคนขายบอกอร่อยเอาอะโวคาโดนมสดไม่หวานค่ะน่ารัก ช่วยกัน โปรไบโอติก อันนี้ก็
กาแฟ
เปิดมาที่นึงลักษณะคล้ายอตก.เนาะพ่อเนาะคล้ายๆเนาะ คล้ายอตก.มากเลย แต่อันนั้นอตก.จะมีอาหารสด
ไม่ร้อนเลยราคาก็ถูก
โอเค ตอนนี้ไม่ร้อนหนูว่าเพราะว่าฝนมันเพิ่งน่ากินน่ากิน โอเคกลับมาเบรกมีเบรกประชุมแอบ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะอร่อยสุด โอเค ไหนใกล้บ้านอันนี้เป็นออกไปนี่เป็นลำลูกกานี่ น่าสนใจค่ะถ้าใครอยู่หนองจอกเนาะหรือไม่ก็ น่ามาทะลุนิดเดียว วิ่งประชาสำราญ แล้วก็วิ่งมาเจอลำไทรเลี้ยวซ้าย แทนที่จะวิ่งไปตรงไปวัดพืชอุดมก็มานี่ แล้วก็โค้งมาเลย ช่วงนี้เราต้องมาอุดหนุนแม่ค้าโป้งชึ่งมากนี่รอน้องเขา มะพร้าวนมสดร้านค้ายังไม่เยอะตอนนี้ยังเงียบๆอยู่น่าสนใจ เอาดีกว่า นี่แหละเห็นไหมแม่ค้าน่ารัก เห็นไหมเห็นนะเราโปรโมทอันนี้ไปเปิดใหม่เปิด